สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
อ้าวเจอรี่สวัสดีจ้า
นี่พี่ไปทำอะไรมาเลยครับผิวคล้ำขึ้นเยอะเลยครับ
ใส่เสื้อแขนยาวขนาดนี้แล้วก็ปิดคอเนี่ยนะยังเห็นอีกเหรอ
โอ้โหแค่ดูผิวหน้าพี่ก็รู้เลยครับว่าคล้ำขึ้นเยอะเลยครับ
โอ้ยแย่แล้วไปเที่ยวทะเลมานี่ ไม่ใช่แค่คล้ำอย่างเดียวนะตาพี่พึ่งเนี่ยยังรู้สึกแสบๆแล้วก็มันเหมือนกับว่ามีอะไรแบบน้ำตามจะพลอยไหลอยู่บ่อยๆอ่ะ
นี่แล้วเวลาพี่น้ำผึ้งไปเที่ยวชายทะเลเนี่ยพี่น้ำผึ้งได้ใส่แว่นกันแดดไหมล่ะครับ
ใส่ตลอดเลยเวลาออกแดดจ้าๆนี่ใส่ตลอดพอเข้าร่มก็ถอดออกอย่างเงี้ยจ้ะ
นั่นไงครับผมทราบสาเหตุแล้วล่ะครับพี่น้ำผึ้งรู้ไหมครับว่าถึงแม้เราจะหลบอยู่ในที่ร่มแต่รังสี UV ก็สามารถสะท้อนบนผิวทรายหรือผิวน้ำทะเลเข้าสู่ดวงตาของเราได้ทำให้มีรังสี UV เข้าตาของเราเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติและเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการแสบตาน้ำตาไหลแพ้แสงและตาแดงได้ครับทีนี้พี่น้ำผึ้งคงทราบแล้วนะครับว่าแว่นกันแดดเราควรจะสวมทุกที่ที่เราต้องเผชิญกับแสงแดดครับ
แหมเจอรี่ก็พี่ก็คิดว่าพี่เนี่ยนะหลบอยู่ในร่มแล้วจะปลอดภัยทีนี้นะพี่เนี่ยนะจะเอาแว่นกันแดดเนี่ยนะอยู่กับพี่เนี่ยไม่ห่างจากดวงตาเลยในช่วงเวลาที่มีแดดโอเคปะ
โอ้โหดีมากๆเลยนะครับต้องให้ผมคอยเตือนตลอดเลยนะครับพี่น้ำผึ้ง
พลาดแค่ครั้งเดียวเนี่ยนะ
สนับสนุนโดยร้านแว่นท็อปเจริญและร้านแว่นบิวตี้ฟูล